ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบสี่ หน่วยยิ้มไหว้ทักทายการเจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการทักทายค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปเลยนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนั้นเด็กๆอย่าลืม สวมแมสนะคะ เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ล้างมือบ่อยๆ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการทักทาย การทักทายแบบไทย นักเรียนดูสิคะ เวลาเจอกันทักทายกัน คนไทยเราจะทำยังไงคะ เราจะไหว้กัน อย่างเช่น คุณครูเจอเพื่อนคุณครู ถึงจะอายุเท่ากัน หรือจะเป็นพี่เป็นน้อง เราเจอกันเราจะทักทายว่าสวัสดีค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ อ่า เราจะทักทายกันด้วย หรือถ้าเป็นเด็กชายต้องพูดว่าสวัสดีครับ อ่า เก่งมาก ดูซิ อ่า นักเรียนชายบอกว่าสวัสดีครับ นักเรียนหญิงบอกว่าสวัสดีค่ะ หรือจะเรียกชื่อด้วยก็ได้อ่ะสวัสดีค่ะคุณครู คุณครูอะไรคะ คุณครูแอน คุณครูป้อม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่หลังจากกลับบ้านก็ได้นะคะ ต่อไป การทักทายแบบฝรั่ง ฮัลโหล อ่า การทักทายแบบกอด อ่า ฝรั่งเขามีการทักทายแบบหลายแบบนะคะ อย่างเช่น แบบกอด ทักทายแบบจับมือ อ่า ทักทายแบบแก้มชนกัน อ่า นักเรียนดูซิ ต่างประเทศเขามีการทักทายหลายรูปแบบ ไม่เหมือนประเทศไทยเรา รูปแบบเดียว สัญลักษณ์เดียว คือการไหว้ ยกมือไหว้เท่านั้นนะคะ แล้วก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่า วันนี้คุณครูมีคำภาษาอังกฤษที่ใช้ทักทายกันแบบฝรั่งนะคะ อ่า เรามาดูซิ มีอะไรบ้าง ทักทายแบบเป็นทางการแบบฝรั่ง อย่างเช่น Good morning พูดตามครูนะคะ Good morning Good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้า Good afternoon Good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนกลางวัน Good evening Good evening แปลว่า สวัสดีตอนเย็น หรือทักทายแบบทั่วไปแบบคนสนิทกัน Hi Hi สวัสดี Hello Hello สวัสดี อ่า อันนี้จะเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหรือคนที่สนิทกันมากๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะทักทายกันแบบทั่วๆไปกัน Hi Hello อะไรอย่างนี้นะคะลูก ลองไปพูดดูนะคะ อ่ะ ลองพูดตามครูอีกรอบก็ได้นะ อ่ะ ทักทายแบบเป็นทางการ Good morning อ่า Good afternoon Good evening หรือ Hi Hello โอเคค่ะ ต่อไปงานสำหรับวันนี้นะคะ งานชิ้นแรกของเราคือ ให้นักเรียนกากบาททับรูปภาพที่แตกต่างไปจากพวก และระบายสีรูปภาพให้สวยงาม อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง มีรูปไข่ มังคุด ทุเรียน องุ่น อันไหนแตกต่างจากเพื่อนคะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยเร็ว ไข่เก่งมากเลยค่ะ เพราะนอกนั้นเป็นผลไม้หมดเลย มีมีอาหารคาวคือไข่นั่นเอง ไข่ไม่เข้าพวก แล้วก็กากบาทรูปไข่ แต่และก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีชมพู วันนี้เราเขียนพยัญชนะตัวสอเสือดาวคะนองค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีแดงภาษาอังกฤษนะคะ Big and Bold วันนี้เขียนภาษาอังกฤษตัว S R X หก หก นะคะ แล้วก็ เซเว่น เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า และ สิบ สิบ ค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดคัดตัวเลข วันนี้ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ อย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ